เอาลูกก่อน ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์ถึงลูกเลย คันเอาลูกมากกับว่านี่พ่อข่อยบ่พูดถึงลูกเลย บ่ได้เบาบ่ได้เอาวิดีโอมาหนานี้เลย ข่อยก็เลยงงว่า ก็เลยงงว่า ต้องการอหย่าง เหมือนเพลงลูกออกอะไรเงี้ยลูกออกเพลงเงี้ย ข่อยก็ชื่นชมเด้ ข่อยก็ชื่นชมว่าลูกข่อย เก่งเก่งพูดเสมอเมื่อคืนนี้ก็พูดบนเวทีว่าอยู่ใครมันแล้ว ผมไม่อยากคือไม่พูดถึงลูกยิ่งดีที่สุดเพราะอะไรไม่ต้องเอาลูกมาเล่นแล้ว เห็นปะล่ะ มันก็พิสูจน์ว่า เรามีความสามารถในการ ทำงานของเราโดยที่ไม่ได้เอาลูกมาโหน ทำให้เห็นเลยว่าไม่มีลูกก็ฉันก็ทำงานของฉันได้ปกติฉันก็มีคอนเทนต์ กลุ่มปิดก็ขายได้เป็นเท่าไหร่เหมือนเดิม มันแสดงให้เห็น เห็นปะ ก็ต้องเอาลูกมาหลอกก็ต้องเอาลูกมาเรียกคะแนนสงสารเนี่ยคนมาซื้อกลุ่มปิด เราเอาความสามารถเรา ลงกลุ่มปิดสิ เราความสามารถเราลงกลุ่มปิดไปเลยสิทำไมเราถึง จะไปเอาลูกมาทำกลุ่มปิด คันคอยจิกระล่าคอยสังเกตไหมเวลาผมเอาลูกมาทำคอนเทนต์นะ คลิปผมแมสมาก10 ล้าน10 ล้านทุกคลิป ถ้าผมเห็นแต่แก่คลิปนั้นนะโอ๊ยผมเป็นประเทศผมอดหลับอดนอนไปเอาลูกมาถ่ายคลิปดีกว่าเยอะๆอยู่ดีๆ บัวเห็นแล้ว ให้เขาอยู่แบบชีวิตของเขาไหลในอนาคตเขาอยากเป็นคนดังไงเขาเปลี่ยนแต่ว่าตอนนี้ให้เขาเรียนหนังสือให้เขากินเขาแซ่บส่งเงินให้เขาจบ พอต่อเขาไม่เห็นนั่นนี่เดียว พี่น้องเห็นป่ะในอนาคตเขาอยากมาอยู่นั่นพอเขาอยากมาเห็นเป็นอินฟู เป็น เพราะว่า ก็อย่างที่บอกถ้าแม่เขามีความสามารถปั้นลูกเขาปั้นลูกเราให้มันดังได้ก็ทำไปแต่เราจะไม่ทำเพราะว่าถ้าเขาจะเป็นคนดังเขาต้องเป็นจากเขาก่อน คอนเซปต์ใหม่เราคือไม่ต้องไปยัดเยียดให้เขาเป็นลูกคนดังเขาอยากจะเป็นคนธรรมดาก็ได้แต่ในมือหนึ่งหนูอยากเข้ากล้องกับพ่อกระจังวากัน ถ้าตอนนี้ ผู้ปกครองที่ดูแลเป็นหลักสามารถทำให้น้องดังได้ผมยิ่งดีใจลูกตัวเองมีชื่อเสียงเป็นคนดัง แต่ผมรับรองว่าถ้าเกิดอยู่กับผมยังไงก็ดัง ยังไงก็คนก็สะอ่อนคนก็เอ็นดูเพราะเราจะสอนลูกเราอยู่กับคลิปกับกล้องอยู่แล้ว เพราะว่าก็ชัดเจนแล้วเวลาออกคลิปนี่ พูดถึงเรื่องมุมมองธุรกิจเนาะลูกผมอยู่กับผมนะคนดูเยอะคนซื้อสินค้าเหรียญวิ่งบุ๊บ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 คลิปหนึ่งเป็นร้อยเหรียญคลิปหนึ่งผมถ่ายรูปกับผมอะ คลิปหนึ่งผมถ่ายกับลูกผมนะผมรังสรรค์ออกมาความน่ารักอะทำได้หมด ในตาพูดอย่างนี้สิถ่ายคลิปปั๊บได้เงินแล้วทันทีเห็นได้พี่น้อง แต่เราก็แสดงว่าเราอยู่ของเราอย่างนี้มันทำได้อยู่แล้ว <coughs> แต่ถ้า แม่เขาผู้ปกครองเขาทำได้ผู้ปกครองที่อยู่กรุงเทพทำได้ก็ดีใจด้วยแต่ผมมั่นใจว่าถ้าเกิดในอนาคตลูกมาอยู่กับผมเนี่ยผมรังสรรค์ให้ลูกผมเป็นคนน่ารักแน่นอนกับ FC แน่นอนเหมือนที่ผมเป็นเราเป็นยังไงกับ FC เราก็อยากให้ลูกเราเป็นอย่างนั้นถูกไหม วัดกันที่ผลงานจบ แต่ลูกเราไม่ใช่ผลงานลูกเราคือความเป็นธรรมชาติ ก็ต้องไปยัดเยียดให้เขาแบบต้องมาอย่างสิเมียเขาอยากเป็นเขาให้เขาเป็นเนี่ยพี่น้องให้เขาเป็นคนธรรมดาซะ เห็นปะล่ะ <coughs> ไม่เชียร์เพลงลูกเลยลูกก็เลยเพลงก็เลย เอ้ามันเป็นผลงานของใครนี่ใครเป็นคนคิด เพลงใครเป็นคนแต่งกระชิกับโปรโมทเอาที่หลังสิมากดดันยังฉัน เงินก็ไม่ได้น้ำสักบาท production อะไรก็ไม่คิดด้วยถ้าเราไปเชียร์เพลงเกาะกระแสลูกทำไม่ได้เหมือนเขาอีกล่ะ อิ่มแล้วพี่น้องมันบอกว่ากินแต่อิ่มแล้วได้เบา
ลองขอทอง
อ๋อ
จะมา
<coughs> ผมนึกว่าจะให้ผมไปเชียร์อะไรมันเป็นธุรกิจของใครมันเป็นผลพอได้ของใครลูกเราได้ดีแต่ว่ามองดีๆคิดดีๆผม ไม่ ถ้าผมจะทำอนาคตค่อยว่ากันหน้าที่ผมไม่ได้มีหน้าที่แบบโปรโมทเพลงให้ลูกตัวเองหน้าที่ผมคือส่งเสียเลี้ยงดูจบ ถ้า part ผมทำ อันถ้าผมทำแล้วผมได้หน้าผมไปทำถ้าเฮ็ดให้พื้นหน้าบ่เฮ็ด อันนี้บอกตรงๆว่าเฮ็ดทำไม เขาหักลูกเขาหักเต็มร้อยอยู่แล้ว ชีวิตนี้ถวายให้ลูกได้อยู่แล้ว แต่จะไปทำให้คนอื่นไม่มีทาง รีบหลีก็รีบหลีไปสิ จบจือ สิมะ ทำเฮียมห้อนโพดปะ แต่เพลงลูกก็ไม่อะไร ธุระอย่างกูจะไปอนานไหน ไม่รักลูก มันเกี่ยวอะไรกันกับไม่รักลูกไม่แชร์เพลงลูก มันช่องไผ่ละเพลงนั่นมันไผ่ใดไผ่ใดได้เงิน แต่หายแต่เกียรติพอแห้งหรอสิมัดอันนี้เทศอย่างสิมาทำเฮียมห้อนไหนห้อนอย่าง เราไม่พูดถึงลูกเราเลยก็เป็นเดือดเป็นร้อนสิเป็นสีตายโอ้ยฟิน เป็นเลือดเป็นร้อนขึ้น มันไม่ปังใช่ไหมล่ะมันไม่เลือดใช่ไหมล่ะ ก็ไม่รู้อ่ะมันก็ความสามารถใครมันอ่ะ <coughs> เปิดวงไม่ได้มีลูกมาสักคนทำไมขายบัตรได้20,000ล่ะ มันก็อยู่ที่มันสมองทำเอาสิ เธอว่าเธอเก่งเธออันนี้พูดถึง FC นะ FC เจ้ามากผู้ใดเจ้ากระเพศเอาแต่ว่าข่อย FC ข่อยน่ารัก support ข่อยเปิดวงข่อยได้บัตรขายบัตรได้20,000เป็นจำนวนเงิน2 ล้านกว่าบาท ถูกไหม ก็ สามารถพูดได้ว่าเราขายบัตรออนไลน์ได้สูงสุดในวงการณเวลานี้ มันอยู่ที่อะไรที่ FC เมตตาเรา เราตั้งใจทำเราใส่ใจงาน เนียนบอกเก่งอย่างเดียวไม่ได้ถ้าไม่มีคน support ก็จบ เราเก่งแต่เราเก่งแต่เราไม่มีใครรักเลยก็จบไม่มีใครมาสอนเราค่ะแต่เราเก่งแล้วเรารับฟังเราแก้ไขเรามีคน support เราจะเลิศ แต่ถ้าเกิดเก่งคนเดียวไปเชิญเก่งอยู่ทุ่งนาก็ไม่มีใครสอนคุณจ้า เก่งต้องถูกที่ถูกเวลาเก่งต้องมีการ เก่งตรงจังหวะถ้าเก่งผิดจังหวะคือจบเหมือนเดิม